เขาคนนั้นจะกลับมาให้ความชัดเจนกับคุณหรือไม่ ขอให้พี่ไพ่ทรงให้คำตอบด้วยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผู้ที่เข้ามาชมคลิปครั้งนี้ โปรดจงเปิดทางและสื่อสารให้ได้ทราบคำตอบด้วยนะคะ คนที่คุณกำลังคุยอยู่ตอนนี้นะคะ น่าจะไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมคะ ณ ตอนนี้คือหากเขาไม่ชัดเจนกับคุณ ตอนนี้เขาอยากที่จะ อยู่กับตัวเองเพื่อปรับสมดุลใจของเขาก่อนนะคะ เขาน่าจะมีเหมือนกับมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาจะต้องได้เรียนรู้ ที่เขาจะต้องได้ปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ แล้วสุดท้ายก็คือยังไงเขาก็ต้องต้องกลับมาหาคุณนะคะ เพราะเขามองว่าคุณคือคือคนที่ดีที่สุดอะค่ะ คือสิ่งที่เขาคาดหวังที่สุดก็คือสุดท้ายก็จะต้องได้มาใช้ชีวิตอยู่กับคุณ เพราะคุณคือคนที่สมบูรณ์พร้อมที่สุดแล้วที่เขาตามหามาตลอดนะคะ และณตอนนี้ใจเขาก็คือ กำลังมุ่งมั่นที่จะทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เหมือนสิ่งที่เขา เขามีเป้าหมาย อ่า เป้าหมายณตอนนี้ก็คืออยากจะทำตัวเองให้มันมีความมั่นคงนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเองมีคุณค่านะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตนะคะ เขา เขารู้อยู่แล้วนะคะว่ายังไงก็คือตัวคุณคือคนที่ดีที่สุดอะค่ะ เขารู้ตรงนี้เขาเข้าใจนะคะ แต่ณตอนนี้เขาบอกว่า เขายัง มี อ่ามีความ มีความเห็นต่างกับคุณอยู่ตลอดนะคะ บางครั้งคุณและเขาอาจจะชอบทะเลาะกันนะคะ หรือว่ามีความคิดเห็นที่ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า เดี๋ยวสุดท้ายแล้วนะคะ เขาก็จะกลับมาชัดเจนกับคุณเองค่ะ ณ ตอนนี้เขาขอให้เวลาเขาในการแบบ ปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวเองก่อนนะคะ ให้เขาอยู่กับตัวเองเยอะๆก่อนนะคะ สุดท้ายแล้วเขาต้องกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน เพราะอย่างที่บอกนะคะ เขามองว่าคุณคือคนที่ ที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะค่ะ และณตอนนี้ก็ไม่มีใครที่จะมาแทนคุณได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เขาก็จะมองว่าคุณเป็นคนที่แบบ ถ้าเป็นผู้หญิงเขาก็จะมองว่าคุณเป็นเป็นแม่ของลูกที่ดีให้กับเขาได้นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็คือเขามองว่าคุณคือคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีให้กับเขาได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเขาจะกลับมาให้ความชัดเจนกับคุณ แต่ให้เวลาเขานิดนึงนะคะ ขอให้เขาอยู่กับตัวเองเยอะๆ แล้วก็อ่าอยากที่จะแบบทำตัวเองให้มันมีความมั่นคง แล้วก็ให้เห็นคุณค่าในตัวของของเขาเองก่อน และเขาก็จะกลับมาหาคุณนะคะ ขอให้คุณโชคดีกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ